แล้วก็แฟนๆทางช่องรายการนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณนะครับเข้าสู่โลกแห่งการเอาตัวรอดกับเกมที่ชื่อว่า Zombie Watch นะครับ เกมนี้นะครับเป็นตัวเกมที่เราต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางในโลกอันโหดร้ายนะครับ ที่เราต้องเจอซอมบี้รายล้อมเข้ามาโอ้โห แบบนี้นะครับมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เราไปชมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีโหมด Survivor นะครับกับ Challenge นะครับ เราจะเล่น Survivor ก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้มันจะมีความตื่นเต้นยังไงนะครับ แล้วก็ มันจะเร้าใจขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวเกมนะครับไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะครับ แต่จริงๆบางโหมดอาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเคยเล่นนะครับ มาแล้วอุ้ยเราเป็นกระต่ายบันนี่ เฮ้ยมันใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย evo ผมไม่ได้ของนะครับ มันล็อกอยู่ นี่ครับเราสามารถเก็บของ แล้วก็ทำการ craft ได้ด้วย โอ้โห สุดยอดเลย ผมต้องเอาตัวรอดนะ ม้า ขอโทษด้วยนะม้า นายม้า ไปไหนแล้วเนี่ย โถ หนี ไข่อีสเตอร์ครับ ไข่อีสเตอร์อ๋อ ไข่แตกครับ เราก็เก็บ ได้อะไรเนี่ย เราก็เก็บหมดนะครับ เก็บหมด แล้วก็ ทำการ craft ของนะครับ เพื่อเป็นบ้านมาอยู่อาศัยนะครับ คือตัวเกมนะครับ กราฟิกจะดูแบบเป็น 8 บิตนะครับ เฮ้ย ซอมบี้มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ตัวเกมผมว่ามันยังดูออกแนวแบบ แข็งๆไปนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าโอเคแหละครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด เป็นเกมที่เล่นได้แบบว่าแก้เพลินแก้ขัดนะครับ เล่นแบบเพลินๆได้อยู่นะ ไม่ถึงกับแย่มากนะครับ เอ๊นี่เขาบอกว่าให้เราไปไหนเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับ ไอ้เจ้าม้า โดนแน่ เดี๋ยวเราต้องมาลองคราฟของกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เราเริ่มจากโต๊ะนะครับ นี่ครับ มันก็จะเดินไปเอง เอ๊ะ เราไปไม่ได้เหรอ เฮ้ย เราเจอซอมบี้แล้ว ผมอยากได้ Table อะ Table อยากได้ bread ก่อน bread on the bed นะครับผมก็จะไปนอนนะครับผมง่วงจริง อันนี้ครกไฟนะครับ โอ้โห มีครบจริงๆนะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าเราต้องการอะไร ก็ในส่วนของที่เรามีนะครับ เราก็จะมีอาวุธที่เป็นกับดักนะครับสำหรับวางดัก zombie ได้ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย นะครับ เอาละครับ เราก็จะลองสำรวจนะครับ พื้นที่ว่าแต่ละพื้นที่มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราไปได้ไหมเอ่ย อ๋อ ไปได้แล้วนะครับ เฮ้ย เมืองอีกเมืองนึงทำไมมันมืดอย่างเงี้ย โห น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ไม่ อ๋อ เราต้องเปิดไฟครับ นี่ใช่ด้วย เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้โห จอกแรงมากๆนะครับ จอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ที่นี่อันตรายมากๆเลยนะครับ ผมว่าอยู่ที่นี่แหละ ปลอดภัยสุดและอันตราย เขาบอกว่านะครับ ที่ที่อันตรายมากที่สุดนะครับ เป็นที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ แปลว่าเราต้องอยู่ในที่ที่อันตรายนะครับ เราก็จะปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ดูที่นี่มันก็ไม่ค่อยน่าอยู่นะครับ น้ำก็กินไม่ได้ด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวเราลองมาตั้งรกรากดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ว่าเรามีของอะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถทำได้บ้าง แล้วมันให้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราก็มี เรามีไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีตุ๊กแกไว้ทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมา ดูก่อนนะครับ ว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง โห ถ้าสร้างไม้นี่ไม่ได้นะครับ ยากไป นี่ก็ไม่ได้ เอ้า เตียงได้อยู่ โอ้โห โอ้โห เราเจอตัว โอ้โห เอาแล้วเจอตัวอะไรไม่รู้ สแลมแมนเดอร์หรือเปล่าเนี่ย ตัวยักษ์มากๆเลยครับ น่ากลัวมากๆเลย หนีก่อน ไม่น่าจะสู้ได้นะครับ เอาเป็นว่าผมหนีก่อน เฮ้ย มันยังตามมาไม่ ตามมาเหรอ ตามมา ฟันเลย โอ้โห ตามมาอีกแล้ว ฟันเลย งับไม่โดนนะครับ งับไม่ ฟันเลย ฟันเลย โอ้โห เราได้เนื้อนะครับ ของโปรดนะครับ บีท แล้วผมจะสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย ขอเวลาสักนิดนึงนะครับ ขอเวลาสักนิดนึงนะครับ แป๊บนึง เอาไงดี เฮ้ย หวัดดีครับ ไอ้เจ้า zombie ถามหน่อยดิ ถ้าเราจะไปเมืองหลวงไปทางไหนเหรอ เอ้ย ตอบหน่อยดิ โอ้โห มันจะกินเราอย่างเดียวเลย โทษนะ นาย ถ้าเราจะไปเมืองหลวงเราไปทางไหนเหรอ มาใกล้ๆสิ เดี๋ยวเราบอก มาใกล้ขนาดนี้ หยุดสิ เข้ามาทำไมเนี่ย ไม่หยุดนี่ฟันนะ ฟัน เอาดิ จอบลงนะ ไม่หยุดเหรอ โอ้โห ยังไม่หยุดเลย โอ้โห เอาละ มันตบเรา ตบเอา ตบเอานะครับ เกมนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆเคยบอกผมนะครับ ว่าเอ้ยพี่ครับหาเกมที่มันเป็นแบบ Survivor นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนวแบบ สร้างๆเอาตัวรอดอะไรเงี้ยครับ ก็เกมนี้เลยนะครับ เราเจอหมูป่าแล้ว เราก็ต้อง ฟาดฟันนะครับ โอ้ย ร้อยนะครับ เราก็ฆ่ามันได้ละ แล้วถ้าเกิดผมจะเอา โต๊ะหรืออะไรอย่างงี้ทำไงเนี่ย เอาเขย่าต้นไม้ได้นะครับ On the bed ทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ให้ผมทำอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไป <laughs> ลองเล่นต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอจบเกมนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเกม ตัวนี้แล้วกันนะพอดีว่ายังมีเกม อื่นๆนะครับ ที่จะทำการ รีวิวแนะนำนะครับ แล้วก็จะทำเป็นซีรีส์นะครับ เกมที่สนุกๆนะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ